สวัสดีครับ FC มื้อนี้กะเปลี่ยนบรรยากาศการออกคลิปเนาะครับเนาะ กะบ่ได้ออกคลิปให้ความรู้หลายมื้อแล้วครับ เป็น 10 มื้อแล้ว กะมื้อนี้กะมาเปลี่ยนบรรยากาศการให้ความรู้เนาะครับเนาะ คือมาให้ความรู้ในตอนกลางคืน เอา ให้ความรู้ตอนกลางคืนจักหน่อยนะครับเนาะ ความรู้ในมื้อนี้ก็คือความรู้เกี่ยวกับอากาศหนาว ข้อดีของอากาศหนาวเนาะครับ อากาศหนาวมันมีข้อดีหลายอย่างเนาะครับเนาะ หนึ่งก็คือเฮ็ดให้น้ำยางเฮาออกหลายเนาะครับ น้ำยางออกหลายแล้วครับ ข้อแรกแน่นอนเลย อันดับที่สองกะ เฮากรีดยางบ่จำเป็นต้องกรีดเลิกครับ ในฤดูหนาว บ่กรีดเลิกกะได้น้ำยางหลายคือเก่าครับ FC ครับ บ่จำเป็นต้องกรีดเลิก ในเมื่อบ่จำเป็นกรีดเลิกกะ มันก็กรีดง่ายเนาะครับเนาะ กรีดไปมั่วๆ ส่งเดช น้ำยางก็ออกมาหลายคือเก่าครับ FC เฮากรีดไปแบบธรรมดาเลยครับ บ่ต้องเร่ง บ่ต้องเบียดเนาะครับเนาะ กรีดตื้นๆ เปอร์เซ็นต์น้ำยางดีเนาะครับ ข้อดีของอากาศหนาว ถ้าเฮากรีดเลิก กรีดเบียด กรีดเลิกๆ เลยนะครับ น้ำยางก็แฮงออกหลาย แต่ว่ามันใสเนาะครับเนาะ น้ำเลี้ยงออกหลายครับ FC นี่กะมีดที่สองเนาะครับ มีดที่สองผมกะเอาแค่เต็มถ้วยเนาะครับเนาะ กะเอาสองมีดเต็มถ้วย บ่ได้เอาหลายเนาะครับ FC บ่ได้หักโหมมัน เอาแบบพอดีพอดี งามๆ บ่ต้องเลิก ตื้นๆ เนาะครับ กรีดง่าย กรีดบ่ต้องระวังบาด บ่ต้องหยัง เพราะว่าเฮากรีดตื้นๆ ไว้มันกะเข้าแกนนี่ยาก ยากที่สิเข้าแกนเนาะครับ น้ำยางกะตอบรับดีเนาะครับเนาะ ทั้งๆ ที่ผมสิเอามีดเดียวได้ประมาณนี้เลยก็ได้ เกือบเต็มเลยก็ได้เนาะครับ ถ้าเฮากรีดเร่งกรีดเบียด แต่ว่าบ่ ผมเอาสองมีดนะครับเนาะ สองมีดเต็มถ้วยพอครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงครับเนาะ ยางแข็ง ยางแน่นครับ FC แต่ถ้าเป็นเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นยางอายุต่ำกว่า 14 15 ปีนี่ ถ้าเจออากาศหนาวนี่ น้ำยางนี่บ่ค่อยออกนะครับ FC สำหรับประสบการณ์ที่เคยกรีดมานะครับเนาะ ยาง 11 12 ปีนี่ 10 ปี 11 ปีนี่ครับ มันสิออกดีในช่วงฤดูฝนเนาะครับ ฤดูฝนเฮาสิได้น้ำยางอยู่ ยาง 11 12 ปี แต่พอเข้าฤดูหนาวนี่บ่ค่อยได้ครับ ยางสิเบา ก็บ่ออกหลายปานใด แต่ถ้าว่ายางอายุ 15 ปีขึ้นไป เอาว่าได้ครับ พอเจออากาศหนาวนี่แฮงออก เขาสิออกให้เฮาหลายเนาะครับ อย่างเช่นสวนนี้ก็ 15 ปีสิเข้า 16 ปีนะครับ ก็อยู่ในช่วงหน้า 3 สูงนะครับเนาะ หน้า 3 สูง ออกดีครับ ทำไมต้นนั้นต้นนี้ออกดีเบิดครับ นะครับ FC แต่มื้อนี้มาให้ความรู้ในบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะครับเนาะ ว่าอากาศหนาวเฮานี่บ่จำเป็นต้องกรีดเลิกนะครับ กรีดตื้นๆ กะน้ำยางก็ออกพอสมควร พอใจแล้ว สองมีดเต็มถ้วยเต็มโป๊ะนะครับ โป๊ะเบอร์ 1000 เนาะครับเนาะ ตบโป๊ะลิตรหนึ่งครับ โอเคครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เร่ง บ่ได้หักโหม เป็นการถนอมยางนะครับ กินไปนานๆ นะครับเนาะ นี่ก็ 1,600 เนาะครับ 1,600 ธรรมดา อายุ 15 ปีกว่าเนาะครับเนาะ 15 ปีครึ่ง ต้นใหญ่สมบูรณ์ น้ำยางดีนะครับ FC มื้อนี้ก็วันที่แจ้งมานี่ก็ 31 ธันวานะครับ อากาศอยู่ที่ เบิ่งในโทรศัพท์ก็ 15 หรือว่า 16 องศานี่ครับ เย็นครับมื้อนี้ ถ้า 16 องศานี่เป็นอากาศเย็น ถ้าฮอด 15 องศานี่เป็นอากาศหนาวเนาะครับ ถ้าต่ำกว่า 16 เขาฮ้องว่าอากาศหนาว ถ้าสูงกว่า 15 คือ 16 องศา ฮ้องว่าอากาศเย็นธรรมดาเนาะครับ แต่ถ้าว่าลดถึงฮอด 10 8 องศา 9 องศา มันก็จะเป็นอากาศหนาวจัดเนาะครับ ยางเฮาอาจจะน็อกได้เนาะครับเนาะ ยางน็อกหมายความว่าจั่งใดบ่ครับ ยางน็อกความหนาวก็คือว่า เฮากรีดไปนี่ น้ำยางสิออกช้าๆ เนาะครับเนาะ ถ้ามันเย็นฮอด 7 องศา 8 องศานะครับ น้ำยางเฮากรีดไปเหมือนกับหน้ายางตายเลย จวดเข้าไปนะครับ แต่มันจะค่อยไหลยุ่มออกมา ค่อยออกมาแล้วก็ค่อยหยาดช้าๆ แต่ว่า <laughs> กรีดตี 1 ตี 2 โอ้ย 3 โมง 4 โมงก็ยังบ่อยากเซาหยาดเนาะครับเนาะ ยางมันน็อกอากาศ หยาดช้า แต่ว่าหยาดเหิง ออกหลายคือเก่าครับ สำหรับยางแก่ๆ เตรียมโตโลด โป๊ะเบอร์ 1000 ถ้าฮอด 7-8 องศานี่ถ้าว่ากรีดสิเลิกๆจักหน่อยนี่ เที่ยงๆหรือว่า9โมง10โมงท่านได้ย่างออกมา เปลี่ยนโป๊ะแน่นอน หาโป๊ะที่ต้นน้อยๆมาเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าล้นมีดเดียวล้นแน่นอนครับ ถ้าเฮากรีดแบบเลิกๆจักหน่อย และอากาศเย็นๆยางนอกอากาศนี่แห้งออกหลาย แต่ว่ากรีด ปานว่ายางตายครับ กรีดแล้วไม่มีน้ำ สักพักหนึ่งก็ยุ่มออกมานะครับยุ่มออกมาแล้วคอยไหลหยาดป๊อกป๊อกป๊อกไว้ หยาดตั้งแต่ตี 1จนฮอด บ่าย 1บ่าย 2ก็ยังบ่เซาครับ FC นั่นคือมัน นอกอากาศเฮ็ดให้เฮา มาคนน้ำกรดก็เป็นหนังเป็นหยังซ่าเนาะครับโอ้ลำบาก ทางที่ดีก็คือ ถ้าอากาศลดฮวบลงแฮงเฮาก็ ถ้าไผมี ทุนทรัพย์หลายเนี่ยก็นอนเลยครับบ่ต้องมา เซยเลยครับ เฮามากรีด แถวอากาศ 13-14 องศานี่สวยครับน้ำยาง ออกพอใช้ได้น้ำยางเข้มข้น น้ำเลี้ยงก็ออกบ่หลายนะครับเนาะถ้าเฮารู้จัก ลักษณะการกรีด เอาละครับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ มาเฮ็ดคลิปเปลี่ยนบรรยากาศก็ พอส่ำนี้ถ้าไผ FC คนใด อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับต้นยางเนาะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่ง เริ่มปลูกหรือว่าอยากได้พันธุ์ยางเริ่มปลูกการแต่งกิ่งการปลูกการใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ จนฮอดการกรีด การฝนมีด การผสมน้ำกรดเนาะครับเนาะ โรคต่างๆของต้นยางนะครับไผมีข้อสงสัยหม้องใดก็ ให้ FC คอมเมนต์มาครับ ผมก็สิตอบให้เนาะครับเนาะ เพราะว่าประสบการณ์ ในสวนยางก็ มากกว่า30ปีเนาะครับเนาะ เกิดมาก็ปีแรกเกิดมาได้ปีหนึ่งก็ เห็นต้นยางเลยพ่อปลูกต้นยางครับความรู้ซึมซับมาแต่น้อยๆครับจนเดี๋ยวนี้ก็อายุ30กว่าปีแล้ว ประสบการณ์นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับเนาะ ทั้งการไปอบรม ทั้งประสบการณ์ได้จาก สวนประสบการณ์ได้จากสวนจริงๆเลยนะครับเนาะบวกกับประสบการณ์การอบรมความรู้ บ่อยากเว้าครับเรื่องต้นยางแน่นครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้แหละครับ